สวัสดีครับพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างศิษฐ์
ห้าพันถุงเลยนะ
ลำเพลิน Official นะครับ
อ่าได้ไหมเอ่ยไม่ห้ามวางห้ามวางอ่ะไม่วางแล้วไม่วางแล้วรับพริกแกงไปเลยนะคะ
อันนี้เวลาหกโมงครึ่งครับสิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที นี่ครับบรรยากาศภายในงาน ตอนนี้รออาจารย์นักดนตรีนะครับรออาจารย์นักดนตรีมา
อ่ามาได้เลยค่ะ ใครอยากเป็นผู้พิชิตนะคะทองของเราวันนี้
check sound ติดตั้งอุปกรณ์แล้วก็จะ check sound ครับพี่น้อง
ก็รับแก้วน้ำนะคะสวยๆมูลค่าหมื่นห้าหนึ่งใบนะ
เวทีของเรา
ยกถุงออกให้หมดนะคุณแม่จะเหลือสิบห้าบาท
สวยงามครับพี่น้อง
อ่าเก่งมากเลยค่ะอ่าด้านนู้นถ่ายรูปด้านนู้นชูทองให้หน่อยค่ะด้านนู้นเลยค่ะอ่ายิ้มหล่อๆค่ะ ยิ้มหล่อๆเลย โอเคพอเสร็จตรงนี้แล้วไปรับขนมด้านนู้นเลยค่ะคุณพี่ชิมฟรีค่ะจะหยิบขนมได้เลยนะคะวันนี้เราแจกห้าพันถ้วย
สนามฟุตบอลโรงเรียนนี่สาดเต็มหมดแล้วครับ เมื่อคืนตรงนี้มีหมอรำซิ่งนะครับ
นะคะสามารถหยิบได้เลย เราชิมอร่อยทั้งวันทั้งคืนโอ้โอ้ใกล้แล้วใกล้แล้ว
อภินันท์น้อยดาวเหนือ คืนนี้คือสุดท้องน้องสุดท้าย
อ่าเก่งมากนะคะ
เป็นสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงของเรา
ไปเรียนร้องเพลงที่ไหนมาคะพี่ ไปเรียนที่โรงเรียนอะไรมาคะลูก อ่าถ่ายรูปหน่อยค่ะ
สาดเต็มเมื่อล่ะพี่น้องนะ
อ่านะคะแก้วน้ำเราจะหมด
เป็นอย่างไม่ได้นั่งหน้า
ห้าใบสุดท้ายภายในสิบวิขอบคุณค่ะ อ่า อ่านะคะ อ่ายังเหรอลูกอ่า
เออท่านผู้ใหญ่บ้าน
มาเลยค่ะใครจะล้วงคุณพี่เอาเลยค่ะเลือกเลยค่ะ
เอาอนุโมทนาสาธุบุญน้ำพ่อน้ำแม่พี่น้องเอิดเอิดใจคุณพ่อคุณแม่จ้าเออบ่ได้สอยดาวอย่างเดียวแม่แม่ได้ทำบุญคือเก่า
เยอะเลยค่ะ อ่า
เออบ่ได้สอยดาวเฮาก็ได้ขึ้นไปหาดาวคือเก่าแม่อันนี้เป็นบูธ
<laughs>
ไปสวรรค์ชั้นดาว สปอนเซอร์ของเรานะครับ เอาอุ้มเอาผ้าไตรเอ็มร้อยห้าสิบ
ค่ะ โอ้เขาบอกว่า เก่งมากนะคะได้เป็น
ขึ้นไปพี่น้องบัดนี้เอาอุ้มไปไม่ไม่สวรรค์จะหาแบ่งก็เก่าเสียบสอดใส่เด้อ ขึ้นไปพี่น้องผู้สนับสนุนหลักของเรานะครับ
ผู้สนับสนุนหลักของเรานะครับ
เอ็มร้อยห้าสิบ
เอ็มร้อยห้าสิบ
ศาลาการประเรียนขอเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้อง ผู้มีจิตศรัทธาทั้งหลายห่วมบุญห่วมกุศลกันปรารถนาเงินคำแก้วมณีคำอันล้ำค่าให้ได้สมดังปรารถนาทุกประการทุกท่านทุกคนเด้อ
ร้านค้าร้านขายเตรียมเลยครับพี่น้อง
ประการใดก็ขอให้ได้ดังใจปรารถนาพี่น้อง
ตอนนี้
ขอเรียนเชิญเจริญศรัทธาพ่อแม่พี่น้องผู้ที่เข้ามาทางประตูด้านหลัง หรือที่เข้าทางประตูโค้งด้านหน้าก็ขอเรียนเชิญ ว่าที่ไหนนอกคุณแม่จ๋า เอาทำบุญเอาเงินตักบาตรไว้แปดแม่
หมดเวลา
อ่ะทางโน้นมีอะไรครับไปดูครับอันนั้นจะเป็นบูธอร่อยดี
อ่าล้วงเลย
เอาอนุโมทนาสาธุเด้
มาเลย ห้ามยกขึ้นมาแล้วยกขึ้นมาเลย
อ อุ้มเอาวันนี้อากาศดีมากเลยครับพี่น้อง
ยี่สิบวินาที
บรรยากาศแล้วก็อากาศดีมากนะครับ
นะคะ อ่าจะได้ไหมเอ่ย
อนุโมทนาสาธุ
ถอยหน่อยถอยหน่อยถอยหน่อย
ให้ได้สมดังปรารถนาหมายเน้น
อีกหน่อยนึง อ่ะอีกสิบวิอีกสิบวิสิบวินาทีสุดท้ายแล้ว
เสียงมาแล้วโอ้
อ่าเก่งมากนะคะเดี๋ยวรับแก้วน้ำไปเลย
มาเออพี่น้องบุญเอามาพี่น้องจ๋าในวัดที่มองจอดรถอยู่แต่ว่าบ่หลาย
อ่ารับแก้วน้ำไปเลยหนึ่งใบถ่ายรูปหน่อยจ้ายิ้มหล่อๆให้หน่อยเออยิ้มหล่อๆเลย
เออบ่ได้เก็บบัตรคือข้างนอก
มาเด้อกินข้าว
โอเค อ่าแก้วน้ำไปหนึ่งใบสุดท้ายแล้วนะ
แต่ว่า
สวัสดีครับสวัสดี
คะใครจะเป็นผู้โชคดีนะคะ ล้วงได้เลยค่ะ
มาจากไกลอยู่บ่ครับ
อึ๊บ
พี่น้องกรรมการกับทางวัดเพราะว่าเอารถมาจอดฝากไว้เออคันอยู่ข้างนอก
อ่า ยกเลย นะ ท่านไหนที่ไม่ได้แก้วน้ำก็อย่าเพิ่งเสียใจไปวันนี้เรามีเช่นเคยนะคะ
มาจากดอกครับ
เชิญ
มีเยอะแยะเลยนะคะที่จะนำมาแจกพ่อแม่พี่น้องนะคะชาวกุดจับนั่นเอง
<laughs> อยู่ในในอุดรบ่ครับ อืม บ่ไกลเลยบ่มาจากนี่ครับบ่ไกลครับ
นะจังหวัดอุดรธานี
บุญกันนำเด้อ เอาว่าอุ้มเอาผ้าไตร
อ่าเอาเลยค่ะขออีกมือค่ะ
มือมือมือบ้านสร้างหยังก็น้องสร้างไฟบ่
เด้อ เออแล้ว
อีกหน่อยนึงอีกหน่อยนึง
ได้ไปบ่ครับ
มา
เอองัดงัดเอ
บุญผ้า
อืมมื้อนั้นคนว่าคนเกือบสองหมื่นนะมื้อ
อเก่งมากนะคะ เหลือสามใบสุดท้ายท้ายสุดกับเราอยู่แล้ว
พื้นที่สิบกว่าไร่อะไร่นาสิบกว่าไร่เต็มหมดมื้อนี้ผมก็ว่าเต็มเลยนี่
จังได้ลงไป
มื้อนี้เบิ่งจากสาดละสาดไปเต็มไปฮอดมิกแล้วแม่ครับ
คุณพ่อคุณแม่ จะได้ไปส่งการแสดง
ว่ามื้อมื้อคืนก็มื้อคืนอยู่นี่มีหมอลำซิ่งบ่ครับ
พวกเข้าคุณละสามทุ่มโดยประมาณ ทั้งผู้นำหมู่บ้านผู้นำชุมชน
เพิ่นว่ามีหมอลำซิ่งนี่พี่น้องน้อยคนก็หลายคือกันมานะครับ
ท่านประธานในพิธีก็สิได้เดินทาง
ขึ้น เอาเพชรนั่นหน่อยดาวเหนือเพิ่นว่าเพิ่นแม่นครับมื้อคืนเพชรนั่นหน่อยดาวเหนืออยู่นี่มานะ
อ่าได้หรือยัง
เนี่ยเลิกเลิกตีสองมื้อคืนครับ แต่ว่ามื้อนี้เลิกเช้าครับ เอาเพชรนั่นหน่อยดาวเหนือเพิ่นว่าโอ้ยมาไล่
คุณแม่จ๋ามาเด้
เตรียมหน้าเวทีเพิ่นว่าได้
อ
อ่าถ่ายรูปค่ะ
เอาแทรกสอบใส่เอามาแล้วเพิ่นเห็นนี้เพิ่นโฆษกเพิ่นประกาศแล้วครับ
เลย
เพิ่นเล่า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 เก่งเลยเล่าเล่า
ชิมขนมด้านโน้นนะคะชิมฟรีด้านโน้นเลยค่ะ
ครับ
นะคะชิมฟรีด้านโน้นเลยค่ะอึ๊บ
ใช่ครับ บ่รู้ว่าจักมื้อแต่ว่ามื้อนี้มื้อสุดท้ายครับ
ยี่สิบวิยี่สิบวิ อ่าสิบแล้วห้า
ครับมื้อคืนมื้อมื้อคืนก็ฟรี
สี่เนี่ยสาม
ครับมื้อคืนอภินันท์น้อยดาวเหนือ <laughs>
สอง หนึ่งศูนย์หมดเวลารับแจงเลยนะคะ
คุณแม่นี่หยอดใส่ตู้นี่
อ่ารอบนี้หมดแล้วเดี๋ยวรอบหน้าเรามาเล่นกันใหม่
อืมครับ
เออหยอดใส่ตู้แล้วก็หยิบจานผู้ละใบใส่
นะคะรอบนี้ไปชิมขนมได้เลยค่ะ
มาสองคนดีครับ
เหรียญ
สามารถไปหยิบกินขนม
เออ
สอดแจ้งเนาะ
ได้เลยรอบนี้เดี๋ยวครูเราจะติดภารกิจ
ได้เบิ่งจักเที่ยไปครับนี่ปีนี้
เด้อ
ได้เบิ่งจักเที่ยไปครับ
ยี่สิบนาทีค่อยมาเล่นใหม่
เออแล้วบัดนี้เฮาก็เอาเงินใส่จานนั้นยัด
อืม สอดแจ้งนะครับนำกันเนาะเมีย
เดี๋ยวเราไปผลิตพริกแกงก่อนนะคะ
แก้วหน้าม้าเล่นดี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 ถึงอีนี้ครับ
เดี๋ยวมาเล่นใหม่นะจ๊ะ
คุณแม่
อืม
ทำบุญกับทางวัด
โอ้ยไปไปต่อครับวันนี้ฝากกดติดตามด้วยนะครับช่างศิษฐ์ลำเพลิน Official ครับ
ศรัทธา
หยิบขนมได้เลยนะคะวันนี้น้องอุ๋งอิ๋งมาแจกขนมนะคะ
เข้าไปเบิ่ง YouTube นะครับช่างศิษฐ์ลำเพลิน Official ก็จะเห็นเนี่ยอีกประมาณผมถ่ายแล้วก็อีกประมาณสิบนาทีก็จะเห็นหนังอยู่นี่ล่ะ
เตรียมได้เลยค่ะนะคะขนมเปียกปูนใบเตยนะคะสามารถมาหยิบได้เลยนะคะชิมฟรีค่ะนะคะ
ผมก็จะไปอัปโหลดเข้าไปใน YouTube ครับใน YouTube กดกดติดตามเลย
มาหยิบได้เลยนะคะตอนนี้กะทิอร่อยดี
มาตะบานต่างเรื่องประสันมาคุณแม่เขามาตั้งที่
ก็จะเห็นครับ ก็จะเห็นช่องของผม
เออมาพานไปนี่ลูกที่บอกท่านหมอลำอยู่ทั้งใต้แม่บ่แม่นอยู่นี่บ่ต้องตกใจ
นี่บอก ใน YouTube นะครับ
พูดอยู่ทั้งใต้ทงหน้าพุ่นแม่ เอออยู่ไกลๆพุ่นมาพี่สิบอกทางลัด
จริงเหรอ
YouTube แม่แดงๆครับ
เออนี่สิบอกทางลัดคุณแม่เออนั่นจกกระเป๋ายางไปสักก่อนนี่ละเพิ่นเพิ่นจึงหูจักว่าบุญกุศลเป็นจังใดบ่หาแต่ได้บอกยากเนาะแม่ถ้ามาเขียนชื่อแม่เขียนชื่ออยู่น้ำโต๊ะน้ำทางกรรมการสักก่อนคุณแม่
บ่ กดออกหน้าแรกกันครับ กดออกหน้าแรกกันครับ หน้าแรกยังไง อ่า
เออเขียนชื่อเขียนเสียงเจ้าของสอดใส่แล้วจังเสียบใส่ซอง เออเอาชื่อเสียงเรียงน้ำเออได้
นะคะแจกมาเยอะเลยนะ
แต่เห็นหนังอยู่นี่นะครับ
บุญ
คะสำหรับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ
<laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับ
และวันนี้ค่ะเดี๋ยวก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะ
ไปครับพี่น้อง เราไปดูบูธอร่อยดีกันต่อนะครับเป็นสปอนเซอร์ของเรา
เลิศมาก
นะครับพี่น้อง
นะคะ
เมืองป่าวิมาน
เออหมดไวเวอร์นะคะ อันนี้กี่หม้อแล้วสิบหม้อหรือยังคะ สิบหม้อยัง
ทางด้าน
สิบแล้วนะ
ทางบ้านคาเข้าไปละ
สิบหม้อแล้วนะคะ
อันนี้
แวะมาชิมได้นะคะก่อนที่จะไปดู
อันนี้ได้อะไรคะ
วันนี้ก็จะได้พริกแกงนะคะเพราะว่ารอบเมื่อกี้เรา แจกไปแล้วแก้วน้ำใช่
เสียไปแล้ว อยากได้แก้วน้ำทำไงอ่ะ
อาจจะเป็นรอบๆเดี๋ยวมารอบหน้านะคะ
คือว่า
รอบหน้าเดี๋ยวก็จะแจกเป็น
กว่าผู้นั้น
แก้วน้ำนะอืม
รอบรอบหน้าหรือคนต่อไปหรือยังไง
รอบหน้า
รอบหน้า
ใช่แต่รอบนี้ชิมขนมได้เดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่งนะคะขนมกำลังใกล้จะเสร็จแล้ว ให้เขาเรียกว่า
เอาไหม
ให้มาลองได้ก่อนนะคะ
เอาไหม เอาไหมเอาไหมเอาไหม
มาซ้อมก่อนได้เนาะ
ลองให้
เดี๋ยวเราจะเปิดรอบต่อไปนะคะประมาณเที่ยงคืน
เอามา นี่นี่ดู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 
เอาดี ทลายเด้อ คนเฮานี่บ่มีหยังแน่นอนแล้วคุณพ่อคุณแม่คุณพี่
มาจับเอา
ขาอย่างคนเฮานี่มีทั้งสองขา
เอา เพียวนั่นเห็นไหม
วันนี้อากาศดีนะคะ ท้องฟ้าปลอดโปร่งแจ่มใสไม่มีดาวสักดวง
มี
<laughs> อามี
ดาวอยู่ตรงนี้ค่ะ
อาอาอา
ดาวกำลังพูดอยู่นั่นไง
ดาวซินโดรม
นะครับพี่น้อง
ตัวอย่างคุณแม่คุณแม่ที่รักมากได้แม่
อ่ะขอบคุณครับพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมชมแล้วกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับพี่น้อง อย่าลืมนะครับอย่าลืม อย่าลืมครับเบิ่งโฆษณาหาน้ำในจังหน่อยครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า